สวัสดีครับท่านผู้ชม อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์นะครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวย ถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินครับผม ชาวราศีกุมภ์ ในปักษ์ที่ 2 เดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวอังคารย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิก ทำให้นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดีงามนะ พอดาวอังคารดาวพุธดาวสุริยเทพ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจการค้าพอดีเป๊ะ ชาวราศีกุมก็จะเต็มไปด้วยการทำงานแบบยุ่งๆเลยครับ ความยุ่งกับความขยันไม่เหมือนกัน หลายสำนักก็คงทายให้พวกเราฟังประมาณนี้ แต่อาจารย์มงกุฎอยากเคลียร์ในสไตล์ของโหราศาสตร์อินเดียนะ Vedic Astrology เขาแยกนะ ถ้าเป็นดาวอังคารเนี่ยกล้าทำ กล้าทำกล้าฝัน แล้วก็มีความยุ่ง มีอะไรให้ทำเยอะ นะมีอะไรให้ทำเยอะเพราะเห็นภาพในหัวว่า ต้องทำอะไรบ้างต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างความสำเร็จคือรูปภาพแบบไหนนี่คือสไตล์ดาวอังคารนะ ยุ่งขยัน กล้าทำกล้าฝันมีเป้าหมายชัดเจน แต่ถ้ามันเป็นดาวพุธ ภาษาไทยใช้คำเดียวกันแต่ว่าไม่เหมือนกันครับในเนื้อความจริงๆดาวพุธหมายถึงทุกอย่าง ทำเยอะๆมีภารกิจที่ต้องทำมากมายมีเรื่องที่ต้องทำให้จบเยอะแยะไปหมดเลยแต่ละเรื่อง อาจจะไม่ใช่เราทำเพราะเราอยากทำก็ได้ เจ้านายสั่งให้ทำก็ทำ เราอาจจะยังมองเห็นภาพรวมใหญ่ๆไม่ครบก็ได้เขาสั่งให้ทำเราก็ทำ เมื่อดาวพุธเข้าอยู่ตำแหน่งหน้าที่การงานงานจะเยอะมาก แต่เราจะไม่เห็น big picture คือเราจะไม่เห็นภาพใหญ่ว่าตกลงฉันทำอะไรอยู่ แต่ถ้าดาวอังคารเข้าในหน้าที่การงานเราจะเห็นภาพใหญ่เลยว่ามันจบแบบไหนมันออกมาแบบไหนและต้องทำอะไรบ้าง สองดาวนี้ไม่เหมือนกันแต่ท่านผู้ชมครับชาวราศีกุม ผมไม่รู้ว่าจะยินดีหรือจะยินร้ายกับพวกเรา ทั้งสองดาวคืออังคารเทพกับพุธเทพเสวยอายุในตำแหน่งการงานทั้งสองดาวพร้อมๆกัน พุธมาก่อนอังคารมาทีหลังก็แปลว่าดาวพุธ16องศาดาวอังคาร0องศา42ลิบดาเมื่อวันที่17พฤศจิกายน ไอตัวเรื่องยุ่งที่ต้องทำประจำวันก็มีอยู่แล้วไอตัวงานภาพใหญ่ที่เป็นฝันในใจของเราก็เพิ่งจะฝันเพิ่งจะเห็นภาพใหญ่เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองจะเอาอะไรสองอย่างนี้มาเกิดขึ้นพร้อมกันวันที่17พฤศจิกายน 2566 นั่นเป็นวันที่ ชาวราศีกุมทุกคน ควรอย่างยิ่ง นะครับที่จะ ทำความฝันตัวเองให้ชัดเจนด้วยการทำ resolution แปะมันข้างฝาหน้ากระจกเลย หรือไปประกาศสาบานตั้งปณิธานกับพระเจ้าอะไรก็ตามที่เรา ทำแล้วตัวเรามีความรู้สึกว่าจริงจังแล้วนะรอบนี้ อันเนี้ยครับให้ทำให้จบภายในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ดาวราหูยังมอบคุณภาพที่ดีให้กับชาวราศีกุมอยู่ในตำแหน่งวยายะ แต่มันจะดีงามมากถ้าคุณใช้พลังจากอังคารพุธและสุริยเทพในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้เพราะว่าดาวราหูที่มอบพลังให้ เป็นแบบลึกลับลี้ลับทำอะไรก็ต้องแอบแอบถ้าเปิดโปงทำบอกคนอื่น เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ สำหรับชาวราศีกุมเนี่ยเมื่อดาวอังคารกับดาวพุธเสวยอายุ ความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ดาวอังคารกับดาวสุริยเทพเมื่อไหร่ที่เจอกันตำราเขาจะมีข้อมูลบอกไว้ด้วยพักสักครู่ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ดาวอังคารเป็นดาวที่ในปราชระโหราชตรา ระบุไว้ในพระคัมภีร์ว่าเป็นดาววรรณกษัตริย์ สุริยเทพเองพระองค์ท่านก็เป็นดาววรรณกษัตริย์เมื่อสองดาววรรณกษัตริย์โคจรเข้าร่วมราศี อันนี้ครับฝันของเราความสำเร็จของเราสิ่งที่เราอยากได้ มันใหญ่โตแค่ไหนก็ตาม เรามีสิทธิ์ครอบครองมันได้ครับ ถ้าเราคิดว่าความสำเร็จในชีวิตของเราครั้งนี้ ที่เราจะทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ในชีวิตประมาณปีครึ่งถึง3ปีนี้เราอยากได้บ้านของตัวเองสักหลังหนึ่ง ความคิดของเราเมื่อได้รับพลังมาจากดาววรรณกษัตริย์ อย่าแปลกใจว่าถ้ามันสวยหรูมากๆถ้ามันดูดีมากๆอย่าได้ไปฝืนความคิดอย่าได้ไปติเตียนความคิดตัวเองว่าเราฝันใหญ่ไปหรือเปล่าอย่าไปคิดแบบนั้นครับ เพราะว่าธรรมชาติของอังคารเทพและสุริยเทพเป็นวรรณกษัตริย์ทั้งคู่สถิตอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานของชาวราศีกุม เป็นไป อย่างแน่นอนที่เราจะมีความฝันว่าเราทำงานอย่างนี้และเราอยากได้สิ่งนี้และขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นเรื่องปกติเลยครับ ซึ่งความฝันชุดนี้จะเป็นจริงได้ในระยะเวลาไม่เกิน6ปีข้างหน้า เมื่อดาวอังคารดาวพระสุริยเทพเวียนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่เกิน6ปีข้างหน้าถ้าตั้งเป้าตอนนี้ ถ้าไม่ตั้งเป้าตอนนี้เราเลื่อยเปื่อยคำว่าเลื่อยเปื่อยก็คงจะยืดเวลาของเราออกไปนะครับ โอเคครับ อีกหนึ่งประการที่ต้องคุยกันก็คือถ้ามีโอกาสสำหรับชาวราศีกุมที่ดาวราหูเป็นวยายะบวะ ดำมืดตึ๊บๆขณะนี้ไปจุดประทีปนะครับ19ดวงก็ได้18ดวงก็ได้17ดวงก็ได้หรือเอาแม็กซิมัมสูงสุดบูชาพระแม่มหาลักษมี21ดวง อันเนี้ยดีงามครับไปจุดเพื่อให้แสงสว่างในตัวสูงขึ้นสว่างมากขึ้นจุดวันไหนก็ได้ครับว่างวันไหนก็ทำวันนั้นจุดกลางคืนก็ได้ครับขึ้นอยู่กับตัวเราสะดวกเลยนะครับท้ายนี้อาจารย์มงกุฎขอขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนอื่นเขาดูบ้างนะครับเราก็จะได้มาคุยกันตรงนี้บ่อยๆขอบคุณที่รับชมติดตามแล้วเจอกันใหม่ปักหน้าครับสวัสดีครับ